สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลา 19:30 น.ถึง 21 นาฬิกาโดยประมาณนะครับก็กลับมาร่วมเวทีประชาธิปไตยเวทีสาธารณะเวทีแสดงความคิดเห็นนะครับในปมร้อนเรื่องร้อนหรือว่าประเด็นสำคัญที่เราอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนนะครับเพื่อที่จะหาทางคลี่คลายหาคำตอบหรือหาแนวทางในการที่จะนำให้ปัญหาต่างๆประเด็นต่างๆนั้นสามารถที่จะคลี่คลายมีทางออกนะครับกับรายการชนทุกปัญหากับสามารถนะครับทาง IBTV อิสระข่าวสารและความรู้นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการของเราก็มีเรื่องที่ต้องบอกว่าความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องมหากาพย์นะครับเป็นเรื่องที่มีการพูดคุยมีการวิพากษ์วิจารณ์มีการตั้งข้อสังเกตมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังมีแนวโน้มนะครับว่าจะเป็นประเด็นที่จะมีการพูดถึงมีวิวาทะมีการตอบโต้มีการนำเสนอนะครับอย่างต่อเนื่องต่อไปอีกจนกว่าโครงการนี้อาจจะยกเลิกไปหรืออาจจะปรับเปลี่ยนเป็นโครงการอื่นๆหรืออาจจะเป็นโครงการที่ทุกภาคส่วนสามารถที่จะยอมรับได้นะครับนั่นก็คือโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนะครับทำมาแล้ว2ปีนะครับ4ฤดูการผลิตนะครับถ้านับทั้งข้าวนาปรังและนาปีนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ปรากฏว่าในงานครบรอบนะครับของอาจารย์ป่วยอึ้งภากรนะครับก็ปรากฏว่ามีเรื่องที่มีการระดมนะครับบรรดาคนที่อยู่ในวงการนะครับถือว่าเป็นกูรูนะครับทางด้านเศรษฐกิจรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องข้าวนะครับก็เป็นเรื่องที่มีการนำเสนอวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนี่แหละก็มีหลายต่อหลายคนนะครับไปร่วมแสดงความคิดเห็นในงานนี้และหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนะครับอดีตรองนายกและอดีตรัฐมนตรีคลังสมัยรัฐบาล ของซีกประชาธิปัตย์นะครับก็มีการพูดถึงเรื่องนะครับโครงการรับจำนำข้าวในช่วงที่ผ่านมา2ปีนะครับหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนี้พูดถึงตัวเลขนะครับที่ก่อให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวที่รัฐบาลดำเนินการมา2ปีตัวเลขไม่มากไม่น้อยท่านผู้ชมครับ 420,000 5,000 ล้านบาทนะครับคุณ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรก็ยังมีการนะครับทำเป็นหนังสือนะครับไปถึงนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ยกเลิกโครงการนี้นะครับแล้วก็ใช้วิธีมาตรการในการไปเพิ่มส่วนต่างให้กับชาวนานะครับหลักการก็คล้ายๆกับที่ทางรัฐบาลเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องข้อเรียกร้องของเกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นแหละนะครับแต่ว่าข้อเสนอนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะรับมาพิจารณาทบทวนหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะครับวันนี้เราก็เลยมีประเด็นที่จะนำมาเสนอท่านผู้ชมนะครับสอบถามท่านผู้ชมเพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นร่วมกันแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้ครับข้อเสนอของ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนะครับถามว่าข้อเสนอยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวจริงใจหรือว่าอคตินะครับนี่ฮะเราตั้งประเด็นนี้เพื่อที่จะถามท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าในส่วนของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนั้นในอดีตก็ปฏิเสธไม่ได้ครับอยู่ในเวทีการเมืองอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เป็นรองนายกเป็นอดีตรัฐมนตรีในซีกของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็เลยกลายเป็นประเด็นที่หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องอคติเรื่องความไม่ชอบทางการเมืองหรืออยู่คนละขั้วคนละฝ่ายหรือว่ามันเป็นข้อเท็จจริงเป็นเนื้อหาสาระในเชิงวิชาการที่ทางรัฐบาลและภาคส่วนอื่นๆนั้นควรที่จะรับไว้พิจารณานะครับนี่ก็คือประเด็นที่เราจะถามท่านผู้ชมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับข้อเสนอยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวของหม่อมอุ๋ยเนี่ยนะฮะจริงใจหรืออคตินะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะเปิดเวทีให้กับท่านผู้ชมได้ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับหลังจากที่เราไปสอบถามจากบรรดากูรูบรรดาผู้ที่มีความรู้หรือคนที่อยู่ในวงการการปลูกข้าวในบ้านเรานะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาก็แล้วกันเราไปดูกันนะครับเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองวันนี้มีข่าวคราวเรื่องราวที่น่าสนใจหลายต่อหลายเรื่องนะครับไปเริ่มไล่เรียงกันตั้งแต่เรื่องควันหลงนะครับที่มากับ พายุนาริหรือว่านารีนะครับที่หลายต่อหลายคนเรียกขานกันนะครับนาริหรือว่านารีเนี่ยก็ขึ้นฝั่งที่ดานังประเทศเวียดนามมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดผลที่ตามมาอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อให้เกิดปริมาณฝนนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็หนักพอสมควรในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไล่เลียงตั้งแต่นครพนมไล่ลงมาจนกระทั่งถึงอุบลราชธานีนะครับภาคตะวันออกสระแก้วปราจีนฉะเชิงเทรานะครับก็โดนเข้าไปอีกระลอกหนึ่งนะครับนี่ยังไม่นับรวมในพื้นที่ภาคกลางอีกหลายจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาหลายต่อหลายคนก็ชุ่มฉ่ำครับกับควันหลงของนาริหรือว่านารีนะครับแต่ว่าพอถึงตอนเช้าปรากฏว่าโอ้โหต้องบอกว่าสภาพการจราจรนะครับ สภาพท้องถนนในกรุงเทพมหานครติดขัดกันโดยทั่วหน้านะครับน้ำท่าท่วมขังในหลายต่อหลายพื้นที่มิหนำซ้ำแถวถนน ราชปรารภก็ปรากฏว่าเกิดเหตุนะครับ การซ่อมนะครับโครงการที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องนะครับกับ ในส่วนของการประปานครหลวงนะครับก็ปรากฏว่ามี เหตุการณ์นะครับระหว่างที่มีการขุดเจาะพื้นที่ก็ปรากฏว่าไปโดนเอานะครับในส่วนของท่อน้ำประปาขนาดใหญ่เลยนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 800 นี่นะครับ800 มิลลิเมตรนะครับก็เลยทำให้เกิดสภาพปัญหาน้ำนะครับไหลทะลักออกมาจากท่อน้ำขนาดใหญ่นะครับส่งผลให้บริเวณราชปรารภและใกล้เคียงนะครับกลายเป็นทะเลย่อมๆไปเลยนะครับอาคารพาณิชย์ที่อยู่ริมสองฝั่งถนนนี่ปรากฏว่าน้ำท่วมขังกัน 20-30 เซนติเมตรก็ดีนะครับสภาพการจราจรติดขัดอย่างหนักอย่างรุนแรงนะครับการซ่อมแซมจนถึงขณะนี้ก็กำลังดำเนินการต่อไปนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สภาพการจราจรในกรุงเทพมหานครนี้เมื่อวาน เช้าวันนี้จนกระทั่งตลอดถึงช่วงสายๆช่วงเที่ยงๆวันนี้ก็เลยทำให้สภาพการจราจรติดขัดนะครับนี่แถวราชปรารภยังไม่นับรวมอีกหลายต่อหลายพื้นที่นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าการจราจรวันนี้ก็อย่างที่รู้เราก็ทราบกันนะครับก็คือว่าติดขัดกันเยอะในกรุงเทพมหานครนะครับส่วนเรื่องที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องนะครับกับเรื่องข้าวนะครับวันนี้นะหลังจากที่หม่อมอุ๋ยนะครับปรีดียาธรเทวกุลนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับบอกว่าให้รัฐบาลยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวนะครับเนื่องจากว่าก่อให้เกิดความเสียหายแล้ว 425,000 ล้านบาทก็ปรากฏว่าวันนี้คุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาตอบโต้เรื่องนี้นะครับบอกว่าข้อมูลที่มีการพูดถึงตัวเลข 425,000 ล้านเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับในแง่ของการให้ข้อมูลหรือว่านำข้อมูลเนี่ยมา บอกกล่าวไปยังประชาชนโดยทั่วไปเนื่องจากว่าหลายต่อหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นตัวเลขขาดทุนนะครับโครงการรับจำนำข้าวถึง 425,000 ล้านบาทซึ่งความจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะครับคุณกิติรัตน์ยังบอกด้วยนะครับบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ทำให้บุคคลอื่นเข้าใจคลาดเคลื่อนโดยส่วนตัวเนี่ยก็ไม่อยากจะตอบโต้นะครับเพราะรู้ว่านักเศรษฐศาสตร์ไม่ได้เรียนบัญชีจึงไม่รู้ว่ากำไรขาดทุนเป็นอย่างไรนี่นะครับก็เรียกได้ว่าคุณกิติรัตน์เนี่ยก็ สอกกลับไปนะครับที่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประโยคที่บอกว่า นักเศรษฐศาสตร์ก็ไม่ได้เรียนบัญชีจึงไม่รู้ว่ากำไรขาดทุนเป็นอย่างไรนี่ก็คือการออกมาตอบโต้ของทางคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดวันนี้นะครับเรื่องข้าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่MOU ที่ทางรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนนะครับ มีการลงนามกันไปนะครับว่าจะมีการซื้อขายข้าวเพิ่มเติมเนี่ยปีละ1ล้านตัน ก็ปรากฏว่าเมื่อวานคนก็พยายามถามนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็ โบยมาที่กระทรวงพาณิชย์นะครับวันนี้คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าถึงแม้วันนี้นะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจจะไม่มีการพูดถึงโครงการรับจำนำข้าวแต่เนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจจึงออกมาชี้แจงนะครับบอกว่าจีนเนี่ยซื้อข้าวจากไทยหลายวิธีการจนถึงปัจจุบันนะครับล่าสุดเนี่ยในการเดินทางมาเยือนของผู้นำจีนก็คือหลี่เค่อเฉียงนะครับนายกรัฐมนตรีไทยและจีนได้ลงนามว่าจะซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า G2G อย่างต่อเนื่องให้ได้ปีละ1ล้านตันนะครับส่วนราคาจะซื้อขายอย่างไรนั้นในเดือนพฤศจิกายนหรืออย่างช้าเดือนธันวาตนและคณะก็จะเดินทางไปหารือกับรัฐมนตรีพาณิชย์ของจีนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าทางการจีนเนี่ยอาจจะส่งรัฐวิสาหกิจมาซื้อข้าวแบบ G2G นะครับกับทางรัฐบาลไทยก็ได้นะครับแต่ว่าการที่จะขายข้าวแบบ G2G ให้กับรัฐบาลจีนให้กับทางฝั่งจีนนั้นก็จะเป็นการขายข้าวแบบข้าวคุณภาพดีนะฮะมีราคาสูงแล้วก็เป็นข้าวที่ต้องบอกว่าคุณภาพดีกว่าข้าวประเทศเวียดนามอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้เนี่ยคุณนิวัฒน์ธำรงยังสรุปด้วยนะครับบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยการลงนามซื้อขายข้าวระหว่างไทยกับจีนเนี่ยมีอยู่3ยอดแล้วนะครับก็คือยอดที่1ก็คือการซื้อขายระหว่างรัฐวิสาหกิจกับเอกชนของไทยนะครับและวิสาหกิจของจีนกับเอกชนของไทยเนี่ย1ล้านตันภายใน5ปีอันนี้คือยังอยู่นะครับนี่เป็นยอดแรกยอดที่2ก็คือในส่วนของ การขายข้าวให้กับทางมณฑลเฮหลงเจียง มณฑลเฮหลงเจียงเนี่ยก็มีการจะซื้อข้าวจากไทย1,200,000 ตันนะครับนี่เป็นยอดที่2ส่วนยอดที่3ก็อย่างที่คุณนิวัฒน์ธำรงออกมาอธิบายนะครับบอกว่านี่เป็นเรื่อง G2G ระหว่างไทยกับ ทางจีนเพียงแต่ว่าจีนเนี่ยอาจจะให้รัฐวิสาหกิจนะเป็นคนมาซื้อข้าวจากไทยยอดปีหนึ่งก็จะให้ได้ประมาณ1ล้านตันนะครับเพราะฉะนั้นฟังจากตรงนี้ก็คือ1ล้านตันต่อปีเนี่ยเป็นการซื้อขายแบบ G2G นะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะเห็นรายละเอียดออกมานะครับต้องติดตามดูนะครับว่าจะ3ยอดจริงหรือเปล่านะเอาละจากเรื่องนี้นะครับเราไปดูเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคดีปราสาทพระวิหารเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางกระทรวงการต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งคุณสุรพงษ์โตวิจักขณ์ชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรองนายกเนี่ยออกมา คาดการณ์ว่าศาลโลกเนี่ยจะมีการพิจารณาคดีปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะครับ ใน ราวๆเดือนกุมภาพันธ์ 2557 ก็คือหลังปีใหม่ปีหน้าแต่ว่าปรากฏว่าข่าวเข้ามาล่าสุดครับ นี่ล่าสุดเนี่ยนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยคุณสุรพงษ์ออกมาพูดแล้วนะครับบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งนะครับจากศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกแจ้งมาที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์บอกว่า 11 พฤศจิกายนครับศาลโลกจะมีการอ่านคำตัดสินคดีที่ประเทศกัมพูชายื่นขอให้มีการตีความคำตัดสินคดีปราสาทพระวิหารเมื่อปี 2505 นะครับก็จะมีการนัดตัดสิน 11 พฤศจิกายนนะครับเวลา 10 นาฬิกานะครับตามเวลาท้องถิ่นตรงกับบ้านเรา 16 นาฬิกานะครับเดี๋ยวก็มาว่ากันเรากลับมาเรื่องสำคัญนะครับที่เป็นควันหลงจากข้อเสนอของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนะครับเรื่องเสนอให้รัฐบาลนั้นยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวเพราะก่อให้เกิดความเสียหาย 425,000 ล้านแล้วก็ให้ใช้วิธีในการไปเพิ่มส่วนต่างนะครับที่เกษตรกรต้องการแทนนะครับเราจะไปฟังมุมมองของอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ ไปร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องโครงการรับจำนำข้าวและปัญหาเรื่องข้าวด้วยเช่นกันนะครับท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็เป็นประธานของธกส.ก็คือธนาคาร เกษตรนะครับและสหกรณ์การเกษตรด้วยนะครับคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับอาจารย์ธีรชัยครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ตัวเลข 425,000 ล้านเนี่ยมันเป็นตัวเลขความเสียหายใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่ตัวเลขขาดทุนใช่ไหมที่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลออกมาให้ข้อมูลเมื่อวานนี้อาจารย์ฮะ
ผมเองไม่สามารถยืนยันตัวเลขนะครับเพราะว่าผมเองไม่ได้เข้าไปศึกษาลึกซึ้งนะแต่ว่าเท่าที่ผมฟังข้อมูลดูนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเนี่ยนำเสนอเนี่ยมันเป็นตัวเลขความเสียหายก็คือตัวเลขขาดทุนเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับขาดทุนที่จะเกิดขึ้นเนี่ย นอกจากขาดทุนเนื่องจากราคาที่ขายได้ต่ำกว่าราคาที่ซื้อแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังจะมีสภาพข้าวที่มันเสื่อมลงไปตามสภาพแล้วก็มีดอกเบี้ยที่จะต้องเป็นภาระที่จะต้องดำเนินการต่อเนื่องไปจนกว่าจะขายได้หมดนะครับ
ครับก็เรียกได้ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆรวมกันเบ็ดเสร็จแล้วนี่ก็ประมาณ 425,000 ล้าน
ครับตามข้อมูลของทาง
ครับอาจารย์ธีรชัยได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องโครงการนี้ไหมในตัวเลขของอาจารย์ธีรชัยหรือว่ามุมมอง